Welcome back to the channel. Aya Hama Jisa S U V Ki Baja Kara Roer Hem Wo Eka Iconica Nama Hai Damadara Paraformensa Ofa Rodinka Capability Aura Musculara Luxa Ke Lai Masahura Hama Baja Kara Roer Hem Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คี Isa Nayana Resana Mem Kia Naya Hai Kia Ye Toyota Fortuner Aura Ford Everest J C S U V S Kotakara De Paeki Air Janet Hem Suruata Karet Hem Exatiriara Se Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า โคพิริทาราฮาริดิซาอินาคิยากายาไฮนายพรานตากรีลาอาบาออร่ายูดาเการิออร่าเอกริไซวาลากาติไฮจิซาเมมมิซูบิชิคีดายานามิกาซิลดาไดเซนาดีไคเดติไฮสาทเมมมิเลตเฮมสลิมาเลตเฮเดเลซาซาปาดีอาร์เอลเอสออร่ามัสกุลาราแบมปาราโจไอเอการาฟาเอนดาตาฟาเอพิลาเดเตเฮมไซดาโปรไฟลาเมมอาปาโกคอเกอร์วิลาอาเซซาสิบแปดยายี่สิบอินซาเกอโลยาวิยูซาออร่าอับแบฮิวบอดี้เลนซามิเลติเฮมพิเชคีทาราฟาวาติกาลาเลตเทลาไลซากัสซิกเนการาไดเซนาบาราคาราราราคากายาไฮเลกินาอาบาโวยูนาซาปาออร่าพริมิยามาลาเกตเฮมอาบาคาเลตเฮมอินติริยาราคีทาราฟามิซูบิชิเนอิซาบาราอินติริยาราเมมคาฟีซูดาราคีเฮมมิลาตาไฮนายาดิจิตาลาอินสตูเมนตาคลาสตาราออร่าเอกาบาราตาคาสครินาอินโฟเทนาเมนตาซิสตามาจิซาเมมวายาราเลซาแอนดรอยออโตออร่าแอปเปิลคาเพลสปอตาไฮไดซาบอดาพาราโซฟตาทากามาติริยาลาพริมิยามาพินิซาออร่าเอมเบียนตาไลทิงกาเยซาบาไอซาบายูดาลักซารีฟิลาเดเตเฮมเจ็ดซิตาราลิวตาเมมเซกันดาโรออร่าทาดาโรโดนอมพาราแอคคาสเปซามิลาตาไฮสาทไฮดายูลาโจนาไคลเมตากันโทรลาเปโนรามิกาซานารุพะออร่าไอเล็กทริกาเทลาเกตาใจซี่ซูวิดาเอ็มพี่เมาจูดาเฮมอาบาบาจาคาเรตเฮมพาราฟอร์เมนซาคี Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า เมมมิลาซากาตาไฮนายา สองจุดสี่ เอลดิซาลาอินยานาโจคาริบา หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคีปาวาร่าออร่า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรทอกาเจเนเรตาคาราตาไฮ ไอซาเกะอาลาวาคัมปานีพลากาอินาไฮบริดาวาซานาพาราพี่คามาคาร่ารออีไฮโจฟิลาอิฟิเซียนซีออร่าปาวาร่าโดนอมกับเบสตาไบเลนซาเดกาไอซาเมมอาปาโกมิเลกา ซี ดับเบิลยู ดี ซิสตามาโอฟาโรดามอซาใจสกราอิวาลาสโนมาดาออร่าเซนดาจิสเซเย เอส ยู วี คิซี่พิเทเรนาพาราคาลานเกไลเรดิราฮาติไฮเซฟตี้ออร่าเทคโนโลยีนาย Pajero Sport เมมมิเลตเฮมเจ็ดอียาราบาอิกซาสามร้อยหกสิบ ดีกรีไคมารา Forward Collision Mitigation Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Blind Spot Monitoring ยานี่เซฟตี้เมมโคยซามาเจ้าตาเนหิมคิยากายาไฮคิมาตาออร่ามูคาบาลา Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คีอนามานิตาอินทาราเนซานาลาคิมาตาโฮจิคาริบารูปีอินเดีย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ลาคา ไอ เอ็น อาร์ เกอาซาปาซา Parata mem agara ice longa kiya jata hai to Isaka Sida Mukabala Hoka Toyota Fortuner เอ็ม จี Gloster Aura Jeep Meridian Se Legina Mitsubishi Ki Ofa Roda Heriteka Aura Naya Dihaina Ice Bucket Se Alaka Banet Hem To Agara Appa Eka Pawara Fula Praiktikala Aura To S U V Anuphawa Lena Kahate Hem To Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า Eka Jabaradasta Koisa Ho Sakati Hai Apaka Isa Kara Ko Lekara Kia Kahana Hai Kia Appa Ice Fortuner Kariyala Kailenjara Manet Hem Nai Kamenta Mem Jarura Bata Ora Agara Video Pasanda Aya Ho Tulaika Karem Seyara Karem Ora Kenala Ko Subscribe Karana Napulem Milet Hem Akau Video Mem Thaba Thaka Ke Lai Keep Exploring with Power.